ดีปาก
สวัสดีครับ สายล่าครับผม มาเที่ยวบ้านลุงเหมือนเดิม นี่เอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับ มาเปลี่ยนเอานกลุงไป เปลี่ยนกันไปเนาะครับเนาะ แบ่งๆ กันไปเล่น แบ่งๆ กันไปเล่นครับผม เนี่ยของผม เอามาเปลี่ยนลุงไป กับครูแล้วครับ ฝึกได้แล้วลุงบอก
ถึงขวบแล้ววะ
ฝึกได้แล้ว ขวบหนึ่งแล้วครับผม แลกเปลี่ยนประสบการณ์ มาเอาแต่นกบ้านลุงนี่แหละครับ บ่ได้เอาไสดอก บ่ฮู้จักเขาเจ้าเขา นี่ก็ได้ขวบ เดี๋ยวผมจะไปฝึกกับมื้ออื่น ลองฝึกเบิ่งครับผม ครับผม ครับผม มาเบิ่งบ้านลุงนี่แหละครับผม แล้วก็ได้ส่งออกไปแล้วครับ ลุงเอาแล้วครับผม เพนียดบ่วงครับผม ลุงจัดไปแล้ว มาพ้ออยู่บ้านก็เลยสนใจอยากได้เนาะครับ เลยจัดให้ลุงไป ราคาบ่แพงครับ หลักร้อยครับ บ่ถึงฮอดห้าครับ ราคามิตรภาพ มิตรภาพ ครับผม อ้าว โอเคครับลุง นี่ก็ไอ้ตีตายเนาะครับเนาะ ประสบการณ์เยอะแยะครับผม อะไรนะลุงนะ นกกระปูดกับเหยี่ยวเข้าใช่ไหม
ปูดเหยี่ยว
ก็เลยตั้งชื่อตีตายแล้วว่ะ อันนี้นกต่อ ไอ้เนี่ย อันเนี้ยอันอะไรนะ ไอ้เชลยได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้ย เหลือต้องไปถึงหลาย
มันได้กี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่
2 3 4 ปี
4 ปีนะ โอ้ เชลยเยอะเพียบ
5 ปีแล้ว 5 ปีแล้ว
เชลยเพียบ
นับโคแล้ว
นับไม่ได้ครับผม เชลยเพียบ
เพราะว่ามันได้ เราได้นับไป เพราะว่านกมันไอ้นั่นแหละ
ครับผม หลายเลยครับ นี่ก็แม่น วันนั้นผมมาลุงก็ได้เอาออกไปเบิดแล้วครับ นกใหม่นี่ ใหม่ มันใหม่ทั้งหมดนี่ลูกนก อะไร
นกใหม่
นี่ใหม่หมดแล้วครับ ต่อได้ อันนี้ก็ต่อได้ ต่อได้หมดครับผม อันนี้นะครับผม เนี่ย ผมก็มาเอานำลุงสองตัว ใหม่เบิดเลยครับ บ่มีแนวใส่ครับ ใส่ถุงเลย เที่ยวบ้านลุงครับผม เอาแค่นี้นะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ